I'm a little monkey, how'd you do today? See me take my hat off when I shout hooray. I can clap my hands and stamp upon the floor.
โอ้โห ดูเค้ก มีน้องเอวาจัดให้ดู มีเนทกับเอวาอุ้ยน่ารักจัง มีอังเปา โนวา อมอร์แต่ดูรายละเอียด มีแมนลี่ โคตรเท่เลย อย่าลืมไปสั่งซื้อนะ วันนี้มีโปรโมชั่น 12 12เอ้ยมีรถ เท่แล้วดู มีทั้งทีมงาน บอยเพียว ชาร์ปจูน บอลเอ็มนายโคตรเท่โอ้ขอบคุณมากเลยครับหนูรักก็คือ เออเห็นไหมเขาเออเขาก็งับเขาก็งับ เออ อ๋อ นี่มาจากแฟนคลับ โอ้โห ขอบคุณมากเลยน่ารักแล้วก็ดูเขาจัดขนมมาให้ด้วย จากเอเวอเนต family โอ้โห น่ากินมาก แล้วก็ฝั่งนี้ด้วย โอ้โห ขนมเยอะแยะไปเลย ขอบคุณมากเลยทุกทุกคนเลยโอ้โห